ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์โชคดีที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ปาฏิหาริย์โชคดีสิ่งดีๆ ที่มีโอกาสจะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Emperor ใบแรกมาเลยนะครับ ความสมบูรณ์แบบ perfect มากนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมด นี่คือพลังงานรวม ถ้าคุณผู้ชายตรงตัวความเป็น Emperor ถ้าคุณผู้หญิงมาดูคุณมีโอกาสเจอสุภาพบุรุษสุดเนียบ perfect อ้าวประมาณนี้ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นะครับ ใบที่ 2 เป็น Tower อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แบบปุบปับฉับพลันหรือบางคนอาจจะได้ซ่อมบ้านนะ The Tower นะ บางทีเป็นการซ่อมบ้านแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวมากนะครับผมนะ นี่ไง The Chariot การเปลี่ยนแปลงใดๆ หรือการซ่อมแซมบ้านแล้วจะมีการเดินทางด้วย เกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปาฏิหาริย์และโชคดีของคุณเร็วๆนี้ สองไม้เท้า Two of Wands รู้ละ การขยับขยายเพื่อการพัฒนาความก้าวหน้าของตัวคุณเอง อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ดวงดีมีโชคมีลาภด้วยถ้าต้องการนะครับ หรือในบางท่านที่มีลูกหนี้ลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาคืน หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles สุดยอด เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่ามีโชคลาภไม่ใช่โชคลาภเล็กๆละมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ด้วยนะครับ ในบางท่านนะ แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ แต่ใบนี้ออกมามีโอกาสได้ มีโอกาสได้8ดาบ Eight of Swords ระมัดระวังความคิดตัวเอง การคิดวนไปวนมานะครับ บางทีเหตุการณ์ยังไม่เกิดคิดล่วงหน้าไปก่อนแบบนี้นะ ระวังสักนิดหนึ่ง ชีวิตคุณยังดีอยู่นี่หนึ่งถ้วย Ace of Cups มีโอกาสได้สังคมใหม่มิตรใหม่ที่ดี หรือแม้แต่จะมีคนมาจีบในบางท่านนะหนึ่งถ้วยนี่ไม่ธรรมดานะครับ การที่ใครสักคนจะมายื่นมอบไมตรีดีๆ ให้คุณ ใช่ The Emperor ใบแรกหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห The World หายห่วงสบายใจได้เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆนะครับ The World เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง complete สำเร็จเสร็จสิ้นนะสมหวังใบนี้มาสบายใจได้สิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะได้มีโอกาสได้อ้าวความ The World ออกมาทำนายตามหน้าไพ่เลยนะ9ถ้วย Nine of Cups โอเคชีวิตคุณจะมีความบริบูรณ์ค่อนข้างดีอาจจะขาดบางอย่างไปบ้างแต่มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับมาขยายความกัน ปาฏิหาริย์และโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ผมมองว่าโดดเด่นนะ หนึ่งก็เรื่องการเงินชัดๆเลย การเงินมีทั้งอัศวินเหรียญ1เหรียญท่านที่มีลูกหนี้มีโอกาสที่ลูกหนี้จะนำเงินมาคืนไม่ว่าจะคืนทั้งหมดหรือทยอยผ่อนจ่ายผ่อนชำระแบบนี้หรือแม้แต่ท่านที่เคยติดขัดด้านการเงินใดๆจะได้รับความช่วยเหลืออย่างคาดไม่ถึงจากใครบางคนที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะช่วยคุณได้หรือแม้แต่บางคนที่ไม่ได้ช่วยเหลือคุณด้านการเงินโดยตรงแต่เขาจะเอาช่องทางดีๆแนะนำแนวทางดีๆมาให้คุณได้เอาไปประยุกต์ใช้ปฏิบัติในการทำเงินทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็1เหรียญนี่ตัวแทนโชคลาภชัดๆเหรียญใหญ่ๆจากฟากฟ้าตามหน้าไพ่ไพ่ยิปซีสื่อสารตรงๆตามภาพใบนี้คือโชคลาภชัดๆแต่ว่าจะได้มากได้น้อยได้เร็วได้ช้าอยู่ที่บุญวาสนาแต่ละท่านทำมาต่างกันนะครับพลังงานรวมบอกแล้วว่ามีโอกาสได้เพราะฉะนั้นคำว่ามีโอกาสได้ก็ขอให้สะสมบุญเยอะๆทำคุณงามความดีเยอะๆทำใจให้สบายนะยิ่งใจสบายยิ่งดึงดูดความโชคดีบางทีบางคนจะมีโชคแต่อารมณ์เสียบ่อยมันเหมือนขัดลาภตัวเองระวังด้วยนะครับนะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อะบางทีคุณอารมณ์เสียเพราะว่าอาจจะกังวลเรื่องคนอื่นหรือว่าคิดล่วงหน้ากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขอให้ระมัดระวังให้ดีการคิดวนไปวนมาติดกับดักความคิดตัวเองแบบนี้นะครับทำใจให้สบายๆเข้าไว้นะThe Tower The Tower นี่ไม่ต้องกลัว The Tower นี่ใบเดียวมันดูน่ากลัวนะแต่ถ้ามองในบริบทนี้ไพ่แวดล้อมดีเป็นส่วนใหญ่แล้วมี The Chariot ด้วยเนี่ยผมมองว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จแบบปุบปับฉับพลันทันใจหลายท่านที่เคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไว้มีโอกาสได้สมหวังทันใจบางท่านมีนะครับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ตอนเช้าตกค่ำมาสมหวังตามนั้นมันเคยเกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์ตรงแบบนี้ชัยชนะ The Chariot มาชัยชนะความสมหวังใดๆแบบปุบปับฉับพลันนี่คือความหมายที่1หรือถ้าตีความอีกอย่างหนึ่ง The Tower ช่วงนี้คุณอาจมีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่หรือมีการรีโนเวทบ้านทุบตึกซ่อมแซมบ้าน ซื้อของเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มีเกี่ยวกับการก่อสร้างใบนี้นะแถมให้เป็นเกร็ดความรู้ถ้าคุณใช้ชีวิตเกี่ยวข้องอยู่กับงานก่อสร้างนะซ่อมนู่นซ่อมนี่ใบนี้โดดเด่นเลยนะถ้าคุณเกี่ยวข้องกับวงการก่อสร้างใบนี้จะเป็นคุณประโยชน์มากกว่าโทษนะครับขอให้สบายใจได้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเกี่ยวกับการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์การวางแผนวางแผนล่วงหน้าสำหรับอนาคตว่าอยากจะทำอะไรแบบนี้เวลาผ่านไปจะทำอะไรให้มันงอกเงยงอกงามขึ้นมาปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรอีก 2-3 ปีจะทำอะไรแบบนี้เป็นช่วงเวลาดีของการวางแผนนะครับการวางแผนก็เอาตามสะดวกเลยว่าคุณถนัดแบบไหนมีความสามารถอะไรมีเงินทุนเท่าไหร่ก็วางแผนให้ดีคุณมีโอกาสเติบโตได้และที่สำคัญวันนี้ไฮไลท์ของวันนี้คือ The Emperor The Emperor มองได้อย่างน้อยๆ2อย่างคือตัวคุณเองจะเติบใหญ่เติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองหรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณจะเจอผู้อุปถัมภ์ที่ดีเจอสปอนเซอร์ที่ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดใบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูคลิปนี้จับได้ใบนี้ขึ้นมา The Emperor ตรงตัวคือตัวคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นบางท่านที่ทำงานข้าราชการนักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ยศใช้ตำแหน่งใช้อำนาจวาสนาบารมีคุณจะเติบโตโดยลำดับขั้นหรือแม้แต่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดก็ได้นะครับนะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดก็ได้เลยคนที่รับราชการจะโดดเด่นมากส่วนถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้หยิบได้ใบนี้คุณมีโอกาสเจอสุภาพบุรุษสุด perfect เข้ามาในชีวิต ดวงดีอะไรก็ดีไปหมดนะครับการเงินการงานมิตรภาพก็เด่น ใบนี้หนึ่งถ้วยอย่าลืมคุณจะได้มิตรใหม่ที่ดีอย่างน้อยคือมิตรใหม่เพื่อนใหม่หุ้นส่วนใหม่บริวารใหม่ๆลูกน้องใหม่ๆหรือถ้าเป็นคนที่เสมอกันศีลเสมอกันจริตตรงกันไลฟ์สไตล์ตรงกันเข้ามาจีบก็ยังได้นะครับหนึ่งถ้วยทำนายได้อย่างน้อย2ทางคือได้เพื่อนใหม่หรือมีคนเข้ามาจีบแล้วแต่ว่าแต่ละท่านสะดวกแบบไหนใช้ชีวิตแบบใดอยู่คนโสดถ้ามีคนเข้ามาจีบก็สบายๆคุยไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนไปก่อนศึกษาดูใจกันดูนิสัยใจคอกันไปได้แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วมีคนเข้ามาจีบอย่าหวั่นไหวนะคู่ของคุณดีอยู่แล้วถ้าใครเข้ามาจีบก็จัดเป็นให้อยู่ใน friend zone ให้เป็นเพื่อนให้หมดแบบนี้แล้วจะอยู่รอดปลอดภัยดีจะไม่มีปัญหาใดๆส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตกับทุกมิตรภาพได้เลยนะประมาณนี้นะครับ โดยรวมวันนี้พลังงานดีมากไพ่ดีซะส่วนใหญ่และ The World มากำกับเนี่ยหายห่วงเลย The World ตามความหมายตำราไพ่ยิปซีสากลเขาจำกัดความไว้ว่า complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์พูนสุขแบบนี้หรือจะตีความเป็นการเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการเติบโตไปในวงกว้างแบบนี้ก็ได้คือไม่ว่าจะตีความแบบไหน The World เป็นการให้คุณประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับเป็นความสุขความสำเร็จความเจริญที่มาแน่นอนบางท่านที่หงอยเหงามานานรู้สึกชีวิตไม่ค่อยมีความคืบหน้าก้าวหน้าใดๆคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างเกินคาดราวปาฏิหาริย์เร็วๆนี้เลยแม้ว่าการดูดวงนี้จะเป็นการดูในพลังงานรวมแต่ถ้าคุณมีความศรัทธาคุณมีความตั้งมั่นนะครับในคุณงามความดีในความถูกต้องใช้ชีวิตอย่างสมดุลไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะความสุขความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนปาฏิหาริย์มาโชคดีกำลังมาเตรียมตัวรับนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โหสองเหรียญ Two of Pentacles ใบนี้ออกมาบอกว่าให้คุณใช้ชีวิตสบายๆ balance จัดการชีวิตสมดุลชีวิตให้ดีๆ อย่าให้อะไรหนักเกินไปเบาเกินไป อย่าให้มีอะไรสุดโต่งแบบนี้ เรียกว่าใช้ชีวิตชิลๆสบายๆก็ได้อย่าพยายามฝืน อะไรหนักเกินก็พักบ้างอะไรเบาเกินไปก็เร่งให้มันเร็วขึ้นมาหน่อย balance ชีวิตดีๆจัดสมดุลชีวิตดีๆ แล้วคุณจะมีโอกาสได้รับโชคดีราวปาฏิหาริย์อย่างถูกที่ถูกเวลานะครับดวงดีแล้วนะ รับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ